Balance ขาเอา balance balance ซ้ายขวา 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 นั่งก่อน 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 เอางั้นเหรอ <laughs> วันนั้นมาอาทิตย์ที่ก่อนมาคนหนึ่งนะ อาทิตย์นี้มาคนนี้จะหมานไหมลองดูนะฮะ ประชันกันหน่อย โอ้โห ทอดแห สวัสดีครับ คนบ้านนอกอยู่เมืองวันนี้นะครับวันหยุดสุดสัปดาห์นะ วันนี้ก็มาเที่ยวที่สวนอากาศดีครับวันนี้พาเพื่อนมาตกปลานะ เพื่อนก็มีสระเขาเหมือนกันนะครับแต่เขาไม่กินสระปลาบ้านเขาไม่อร่อยเขาเลยมา ลองสระนี้ดิผมปลาจะอร่อยกว่าเนาะก็เลยมาตกปลากันนะครับ ก็เพิ่งได้ปลานิลมา3ตัวนะตกก็ ใช้ทุ่นเหยื่อก็เหยื่ออาหารไปแล้วนะใช้ประวัติ ก็ วันหยุดนะครับ ก็มาหาปลา ทำอาหารนะ มีแหครับแต่ยังไม่อยากลงนะ แดดก็ ไม่ค่อยแรงนะลมเย็นสบายนะครับ ก็น้ำแห้งนะน้ำแห้งได้รับฝนตกมา2วันนะ ตกนิดเดียว ปลาเยอะเหมือนเดิมครับแต่ว่าก็ต้องลุ้นเอานะครับว่าจะได้ไหมนะ อันนี้ทั้งหน้าดินนะครับแล้วก็ทั้งสปิว เป็ดไม้ไผ่ <laughs> มีหมดฮะทุกอย่าง เพิ่งได้นะครับเนี่ยเพิ่งได้ปลามา ไซส์นี้พอได้ครับประมาณ สามตัวสามตัวนี่ก็น่าจะประมาณ ตัวละ2 ขีดได้อยู่อะนะทำกินได้ครับ ตลาดก็ขายแพงนะเขาตลาดขาย อย่างเงี้ยก็ 30-40 บาทแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลุ้นปลาใหญ่นะ ไม้แรกก็จะเป็นเบ็ดนะครับ ไม้ต่อไปนี่ ถ้าไม่ได้ก็แหนะ <laughs> เนี่ยแหมีพร้อมนะครับ แล้วก็ไม้ตายก็ตะข่ายนะ ตะข่ายดักเลยนะ ปลาช่อนเยอะครับ เดี๋ยวมาลุ้นติดตามกันนะว่าจะได้ปลาหรือเปล่านะครับวันนี้นะเดี๋ยวมาดูฝีมือเพื่อนๆก่อนนะว่าจะได้ไหมนะครับ เหยื่อก็มีกุ้งด้วยนะเนี่ยเราเอายอ ตกเอากุ้งมาตกด้วยนะครับ ดูซิว่าจะได้ไหมนะ ปลาเล็กมันเยอะครับไม่ค่อยทันมัน ปลาใหญ่กินไม่ทันปลาเล็กนะ กินแล้วนะ ไปแล้วนะเอาไปแล้ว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  ไม่รู้เห็นหรือเปล่า มันหลอกกินครับนี้
ตาย หลอกมันได้
<laughs> มันหลอกกินนะเดี๋ยวมารอลุ้นกันดีกว่านะครับว่าจะได้ไหม เบ็ดเอามาปักไว้นะครับตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะยังไม่กินเลยนะ เพราะว่าลูกปลามันเยอะเนาะ ดูคันนั้นนะคันนั้นกำลังจะดึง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 คันพาดล่างนะที่เพื่อนอยู่นะ คันนี้ยังไม่ได้ตกนะครับ ไว้ก่อน ดูดูมันออกโอ้โหดิ ปลาตัวใหญ่ครับแต่เป็นปลาตัวน้อย ดูดิเพื่อนได้เปล่า หมดนะเหยื่อมีเท่าไหร่ก็หมดนะ เดี๋ยวลองเปลี่ยนเหยื่อดูนะครับ เดี๋ยวมาติดตามกันเดี๋ยวผมลองไปหาเหยื่อก่อน ตอนนี้มาฝั่งอีกฝั่งนะครับ ให้เพื่อนอยู่ฝั่งนู้นนะ ผมก็เอาเบ็ดเล็กมาฝั่งนี้นะครับตกลงตกนั่นนี้ดูนะปลาก็ออกเยอะๆครับ ผุดเยอะมากปลา ไม่รู้จะ work หรือเปล่านะอาหารก็เป็นลำแต่ว่า ลองเอา ไข่ไก่ใส่ไปด้วยนะเผื่อมันคาวเนาะ ลงไปแล้วก็ยังเงียบ ไม่รู้มันอยู่ไหนมันปลาอย่างเยอะนะ ลุ้นกันครับลุ้นกันโอ้โห ดูมันออก ใกล้ๆเลย ลายตาไปหมดเลยซูมไม่เห็น ตอนนี้เพื่อนมันไม่เอาแล้วนะครับ เบ็ดมันบอกว่าไม่ทันแดกแล้ว <laughs> เพื่อนบอกมันไม่ทันแล้วนะ <laughs> ปลาอะไรว่ากินยากกินเย็น ขี่เรือไหม ตัวเนี้ย นี่กับนี่เนี่ย ออกเยอะมาก นี่เป็นคน พื้นที่นะครับชลบุรีนะ เป็นเพื่อนร่วมงานกันนะครับ ดูดิ ต้องเอาขี้โคลนมาฝากหรอก เดี๋ยวเราดูเขาทอดแหกันดีกว่าครับ ก็ยังเจ็บมืออยู่เห็นไหม ก็เลย ยังไม่อยากจะทอดนะ ไม่อยากจะโชว์ฝีมือตอนนี้นะครับ ยืนบนเรือเลย นู่นตรงกลาง โอ้โห มันอยู่ใต้กระชังเลย ใต้บัว บอกแล้วเบ็ดก็แล้วนะแหก็แล้วนะ เดี๋ยวเราดูเพื่อนนะ <laughs> เดี๋ยววันนี้เราจะดู ภาพสดๆนะครับ <laughs> ไม่แหตกน้ำก็คนตกน้ำ
ปิ่มน้ำเลย
ข้างเดียวข้างเดียวก็ได้ เออ มาดูกันครับ แถวหน้าเลย วันนี้เราจะเห็นภาพสวยๆ นะ <laughs> ผมยืนเลยนะ เป็นตอนที่ผมทอดอะผมยืนเลยนะ เออ ของเราน้ำหนักมันเยอะเปล่า เออ เก็บแหดีๆ ก่อน เก็บแหดีๆ ก่อน เออ ผมนั่งทอดก็ได้ ยืนทอดก็ได้หมดแหละ ผมก็ยืนทอดได้ เออ balance ขาเอา balance balance ซ้ายขวา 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 นั่งก่อน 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 เอางั้นเหรอ <laughs> เอา <laughs> นั่นนะ ยืนท้ายอะ ยืนแต่ท้ายอย่างเดียว ยืนแต่ท้ายอย่างเดียว ยืนฝั่งนู้นน่ะ ขาค่อม ไม่ต้องเอาขาค่อม เนี่ยยืนอย่างเงี้ยแหละ แต่อยู่ท้ายอ่ะ ท้ายอย่างเงี้ย ค่อยๆ ลุกอ่ะ หันไปตั้งลำแม็กกี้ใหม่ แม็กกี้ใหม่ แล้วก็ลุกสองขามันได้เลย อย่าให้โชว์นะ มาทางนี้โหลด เออ ไล่มานะ โหย นี่นะ คนสู้ชีวิตมาทำงานหากินนะ ทำงานนะ แล้วก็เสาร์อาทิตย์ก็หยุดมา โอ้ย โลดเอ้ย โอ้ ได้ทัน ทัน ทัน โอ้โห ตรงพอดีแหละ แต่ทันมันหรือเปล่า อุ้ย เนี่ย ขึ้นละ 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 พายน้ำ เนี่ย เออ เข้าฝั่ง เข้าฝั่งมา แต่ถ้าตึกตึกต้องลงนะ ถ้าไม่ลงนี่มุดหมดอะ ขี้เลนก็ประมาณขา วันนั้นเราทอดเนี่ยมันบุ้ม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 ออกไปเลยอะ โอ้ย มาเดี๋ยวดึงให้ แล้วหันหน้าไปดึงเลย มาเดี๋ยวจับหัวให้ เอาลองดิ เออ หันอย่างนั้นแหละ ยืนก็ยืนอย่างนั้นแหละ นู่น อะไรวะ เฮ้ย มันอยู่ที่เซียนหรือเปล่า ถ้ามันตึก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 นี่เลยนะ แต่ไอช่อนเนี่ยไม่ค่อยได้กินมันนะ ลองยืนนี่ ลองยืนสองข้างนี่ เลนเยอะดิ ฮะ นู่นน่ะ หน้านู่นน่ะ แต่ยังไงผมทอดแล้วมัน ถ้ามันดึงแล้วมันอยู่ในแห ผมค่อยเบาๆ แต่ไอช่อนเนี่ย ปลาดุกก็ได้อยู่ แต่ไอช่อนเนี่ยโหยากมาก โอ้ย ออกไปนู่นละ โอ้ย มันออกยั่วมากนะครับ ดูกันนะครับ วันนั้นมาอาทิตย์ที่ก่อนมาคนหนึ่งนะ อาทิตย์นี้มาคนนี้จะหมานไหม ลองดูนะฮะ ประชันกันหน่อย โอ้โห ทอดแหแต่ละคนสวยๆ นะ เซียนแหทั้งนั้นนะครับ มาทำมาหากินกันที่นี่นะ เปียกเต็มที่ เดี๋ยวบ้านมีกางเกงให้ เว้ย อ้วนแบบนี้ไซส์เดียวกันอยู่วะ อ่ะ มีกางเกงอยู่ ไม่ เดินไปได้อยู่
เปียกแล้วนี่
นั่นนะป่ะ นั่น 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 อะไรอะ สงสัยจะแห้วนะครับ ฝีมือแต่ละคนนี่ ตรงนี้มันปราบเซียนมากนะ เอาตะข่ายไหม เดี๋ยวผมไปซื้อให้ <laughs> นู่นน่ะ กลางน้ำนู่นน่ะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับ อ้าว ครั้งที่สามที่สี่แล้วล่ะ ดูดิครับ จะได้ไหม แดดร้อนนะ แต่ลมเย็นนะครับ เอ้ย มาลุ้นกันนะครับ ลึกดิ จะได้ปลานิลกับปลาตะเพียนใหญ่อะ ไม่ถ้าปลานิลไม่ค่อยมุด ไอ้ช่อนนั่นแหละ ได้แล้วครับปลาเข็งหรือเปล่าไม่ได้นะครับ ได้ลุ้นหรือเปล่านะครับ โอ้ยปลาอะไรเอ่ย ฮะ อ๋อปลานิลนะปลานิล โอเคโอเคได้นะครับ ไซส์นี้พอกินได้ กี่ตัววะเนี่ย ไปดูกันครับ ปลาหมอเลยเหรอ โอ้ยปลานิลตัวใหญ่ครับ เจ๋งเจ๋ง
ไหน
โอเคโอเค
จากถิ่นฐานบ้านเกิ
เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อครับว่าจะได้กี่ตัว
ด มาทำงานในเมืองไกล
เดี๋ยวดูไฟก่อนไฟก็มา
อันแสนจะวิไล
ตอนนี้ก็พอแล้วนะครับได้ปลาเนี่ย
คนฝันใฝ่อยากจะมา
<laughs> อ๋อ 3 ตัว 4 ตัวรวมตกปลาด้วยครับ
เพื่อสร้างฐานะครอบครั
เดี๋ยวเจอกัน
ไข่แมวไปอ่ะ
ว
ที่บ้านนะครับ
มีเงินมีนามี
ว่าทำอะไรกินเนาะไข่ไว้นี่ก่อน เจอนะครับตอนนี้ก็มาถึงบ้านนะ
แต่บางครั้ง ไม่ได้ตามฝันหา
พอดีได้ปลามานะครับ 6-7 ตัวก็ได้ให้เพื่อนบ้านไปแล้วเนาะ
ต้องกลับ บ้านไปแก้ตัว
แบ่งกันกินเนาะ ก็เดี๋ยวมาดูนะครับว่า ไม่รู้ว่าเย็นนี้
เป็นคนบ้านนอกอยู่ในเมือง
มีคนมาอยู่แหละนะ จะทำอะไรกันกินดีเนาะ
มา
ก็ขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ
ทำงาน
กับคนบ้านนอกอยู่ในเมืองนะครับปลานี่ก็เอาให้นะฮะให้ยายข้างบ้านไปแล้วนะเขาจะได้ทำกินกันเนาะ เพราะว่าเขาก็ เรามีกินตลอดนะก็แบ่งให้เขานะมีก็แบ่งนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ ขอบคุณที่ติดตามคลิปนะครับกับ คนบ้านนอกอยู่ในเมืองเนาะเดี๋ยวมาดูกันนะว่า เราจะทำอะไรกันดีนะทำอะไรกันต่อนะครับ เนี่ยบ้านก็รกแล้วนะหนูก็เต็ม <laughs> นะ แล้วติดตามกันนะครับขอบคุณครับ
เป็นคนบ้านนอกอยู่ในเมือง สู้ทำงานหนักเบาเรื่อยมา เสร็จจากทำงานหาปูหาปลา อยู่ตามประสาคนเมือง